ครับ สวัสดีครับ
Action
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผม ไอคิว
สวัสดีครับ
Gaming ครับ เราจะมาเล่นเกมกับไอเจ๋งนะครับ แล้วทุกผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะครับ กล้องนะครับ ผมมีกล้องแล้วทุกคน สุดยอดไปเลยว่ะ แล้วผมก็ไม่ได้มาเล่นกับไตเติ้ลนะครับผมมาเล่นกับบักเจ๋ง
กล้องอะไร GoPro
ไม่ใช่ไม่ใช่ กล้องกล้องกล้อง stream เนี่ยนี่ครับเจ๋งนะครับ พูดหน่อยครับ
อืมครับผมเองครับ
เจ๋งกี้นะครับ เจ๋งกี้ฟิชชิ่งนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำสองคนนะครับ
ไม่เข้าไม่ได้เว้ย
เข้ามาเข้ามา เออ
เออได้แล้วครับ
เย้ นี่ก็คือเป็น map map ใน Roblox นะครับ map หุ่นยนต์ REPO นะครับ วู้ว้าว REPO REPO เย้เฮ้เฮ้เฮ้ วัวเนี่ยฮ่าฮ่า เย้เฮ้เฮ้ อันนี้เป็นเซิร์ฟส่วนตัวผมนะครับ ถึงมันจะไม่มีผลอ่ะ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง ลิงกังกูลิกูลิกูลิฮับเซอ
อืม เออว่าแต่คิว
อะไรเพื่อน
คิวคิว คิว
อ่า
ขอนอกเรื่องหน่อยได้ไหม
นี่กูอัดคลิปอยู่นะเนี่ย
เออ
มึงจะมานอกเรื่องอะไรตอนนี้
เออแต่แชร์คลิปในช่องส่งมาหน่อยจะได้เจอช่อง
อ่า โอเค เดี๋ยวกูส่งคลิปในช่องไปให้มึงก็ได้
โอเคโอเคได้แล้ว อืม
โอเค รอแป๊บนึงนะ
อืม
ตอนนี้ก็กำลังโหลดนะครับ เป็นหุ่นยนต์ REPO นะครับน่าดาวน์โหลดดาวน์โหลด ลิงกังกูลิกูลิกูลิฮับเซอร์
อันนี้ไลฟ์สดหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์ครับ อันนี้เป็น
คิวครับไลฟ์สดหรือเปล่าครับ
อัดคลิปครับ อัดคลิปครับ อัดคลิปเฉยๆครับ ไม่ได้ไลฟ์ครับ แป๊บนึงนะครับ
เวลหนึ่ง วิลล่าของนักขี่ม้า อืม อยู่ไหนครับเนี่ย
เออมาแล้วเมื่อกี้พ่อเรียกไปกินข้าวนะครับ ไปบอกพ่อมาว่าซิม นี่นะครับ เกมนี้นะครับ ก็จำลองให้เราเป็นหุ่นยนต์นะครับ
เดี๋ยวบอกพ่อว่าไงนะเมื่อกี้
แล้วเราอ่ะก็ต้องไปขโมยของนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูจัดการเป็น เดี๋ยวกูเขียนรถเอง ไปเลยเจ๋ง ไป
ต้อง
เข้า
ต้องเอาไอ้นี่ไปด้วยเหรอ
เออ ต้องเอาอันนี้ไป มันเป็นตะกร้าที่เอาไว้สำหรับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่ไง
นี่อะไร
เนี่ย แปดพันบาทเนี่ย ของดีเลยนะเนี่ย
ไปเฮ้ยอะไรเนี่ย เออว่าแต่มันยกยังไงวะ
ก็กดดิ คลิกเฉยๆ
อ๋อเจ็ดร้อย
เออ เจ็ดร้อย เอาใส่ เอาไอ้สัตว์
เอาเอา
นี่ กดแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าแบบนี้
อืมเดี๋ยวกูยกให้เอง
เออ มึงเขียนไปเลย เออ อย่าชนกูด้วยนะ ไอ้เจ๋ง รอแป๊บนึง เดี๋ยวกูไปเปิดประตูให้
ไปไหนต่อ
เปิดประตูให้ มา เปิดประตูแล้ว ตอนแรกยังไม่มี เฮ้ย เชโด อัญมณีว่ะ แบบเจ๋ง เจ็ดพันเลยว่ะ โคตรดี
เอากลับ เออ กลับไปขายก่อนไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
กลับไปขายไหม
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ดู ดูเงินก่อน เฮ้ย มึง มึง มึงพากูไปไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเจ๋งเนี่ย มึงพากูขึ้นรถ
เกับสองหมื่นแล้วนะคิว
โอ้ยบักเจ๋งพ่อกูก็ให้เรียกมากินข้าวอยู่นั่นแหละแป๊บนึงนะเว้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูไปบอกพ่อก่อนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปบอกพ่อครับ
โอเคครับท่านผู้ชม
มาแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีพ่อก่อกวนหน่อยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกล้องกูโหลกตกเลยพ่อกู พอทีเดียว เดี๋ยวเช็คก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้อะไรวะแมปอุ้ยมีแมปด้วย เช็คก่อนกล้องได้ไหมเนี่ย กล้องได้ป่ะ
คิวอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเช็คก่อนสวัสดีครับเออโอเคกล้องได้อยู่ เข้า Roblox
โอเคโอเค
เล่นต่อเล่นต่อ อยู่ไหนวะเจ๋ง
อยู่ตรงที่ขายแล้ว
ไหนว่าที่ขายโอ้ยกูมาผิดทาง โทษที อาจจะมืดหน่อยนะครับ ไหนเจ๋ง ขายดิ ตั้งแพงเนี่ยเงินเนี่ย หมื่นห้าเนี่ยอย่างดีเอามาออกมาเจ๋งออกมาเร็วๆออกมาจากตรงนั้นเอ้ยออกมาไอ้เจ๋งออกมามึงเดินออกมาไม่ใช่เอารถเข็นออกมา เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการเองแป๊บนึงไอ้เจ๋งมึงไม่ต้องตามกูมานะมึง
อืม
เออ เดี๋ยวกูจัดการเอง นี่แล้วเวลาเรารถรถเข็นไปเราต้องออกมามึงเห็นไหมน่ะแจ้งเตือนอ่ะ เดี๋ยวมึงดูนะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเข้าไปเนี่ยมึงตายแน่นอน ไปหาอีกไหม
อืม ได้ตังค์แล้วเหรอเนี่ย
จริงๆจริงๆเราพอแล้วนะเนี่ยสามารถไปด่านต่อไปได้แล้ว
เออไปด่านต่อไปเลยไหม
เออไปไปไปกันเถอะไปกันเถอะ เริ่มจุ๊บ มาดิเข้ามา โอ้นี่นะครับผมก็มากับเจ๋งนะเจ๋งที่เป็นเจ๋งนะครับ รอแป๊บนึงนะครับมันก็จะมีดีเลย์ให้รอ สวัสดีเจ๋ง ถ้า
ว่า
มันมันมีการย่อด้วยนะแบบเนี้ย รอแป๊บนึงเว้ยมันเป็นดาวน์โหลด ลิงกังกูเลยกูเลยกูเลยฮอปซ่ รอแป๊บหนึ่ง ร้านค้าอ๋ออันนี้มันจะให้เรามาร้านค้าแล้วเจ๋ง
ซื้อเลยเหรอ
คือเรามีหมื่นห้าใช่ไหมเราก็สามารถซื้อได้ แต่กูแนะนำว่าด่านที่สองด่านด่านที่สองเนี่ย
อืมอัปเกรดอะไร
คือ แม่งต้องมันอันตรายเว้ยด่านที่สองกูจะบอกให้เราต้องซื้อของไปด้วย อย่างเช่นไม้เนี่ย
ซื้ออะไรอ่ะ
หมื่นหนึ่งเนี่ยเอาไปขายเอาไปซื้อเลย
ซื้อโอ้หมื่นเจ็ดเลยเหรอ สองแสน
เฮ้ยเอาไม้นะเจ๋ง ไม้หน้าสาม
ไม้มันมันหมดแล้วอ่ะคิว
เออเอาอันนี้แหละไอ้เหี้ยเราไม่มีเงินขนาดนั้นอ่ะ วางแล้ว
ไปคนเดียวเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช้ด้วยกันได้อยู่ ไปไปไปกลับกันกลับกัน
เออได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูของก่อนอย่าเพิ่งไป
ห้าพันมึงจะซื้ออะไรอ่ะเจ๋ง ซื้อนี้ไหมที่เพิ่มเลือดไหม
ฮะเหลือห้าพัน เพิ่มเลือดเท่าไหร่สามพัน
สามพันอ่ะ เอาไหม เอาเอามาหนึ่งอันก็แล้วกัน
เอาเอา เอาไปไหน
ตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงที่ซื้อเนี่ย วางไว้
ฮะ
เออ แล้วก็กด กดแดงๆตรงเนี้ย เออ กดจึ๊บ ไป เราแป๊บนึง เออ ไป ไปกันเถอะเจ๋ง โอ้ ขับรถไปเลยครับ เย้เฮ้เราเหลือเงินอยู่สองพันสี่ว่ะ
อืมมันว่าแต่มันอันตรายยังไงล่ะคิว
ก็เพราะว่ามันจะมี monster อะไรยังไงล่ะ ใน map เนี้ย map ต่อไปอ่ะ
มอนเตอร์ยังไงวะ
ก็คือ มันจะเป็นพ่อหนุ่มสุด smart สี่จี ตัวดำๆ เอาปืนมาไล่ยิงเราเว้ย คุณได้รับ สามพัน หรือเปล่าวะ สวัสดีครับทุกคนดู
สามจุด
เลเวลสอง วิลล่าของนักขี่ม้า อันนี้แหละ ไอ้นักขี่ม้านี่แหละ แม่งอันตรายชิบหาย เอา อ่ะ มึง มึงเข็นรถตามกูมานะ
เดี๋ยวถือให้ไอ้รถเนี่ย
มึงเข็นรถตามกูมานะ อันนี้อันตราย เดี๋ยวกูจัดการด้วย นี่นี่ สองพัน สองพัน เฮ้ย อย่า อย่าชนกูดิ เชี่ย มึงชนกูอยู่นั่น
ใครวะน่ะ
ไหน ไม่มีอะไรเพื่อน ไม่มีอะไร ตอนเนี้ย
เมื่อกี้เห็นเดินมาเมื่อกี้เห็นเดินนะผู้ผู้หญิงมันเป็นผู้หญิง
หืม จริงเหรอ
เออ
จริงดิ
ผู้หญิง ใช่
อะไรวะ มีผู้หญิงด้วยเหรอ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ใช่
นั่งลง นั่งลง
นั่นไงนั่นไง
นั่งลง ไอ้เจ๋งนั่งลง ซี เออ ย่อ เอาหายไปแล้ว
ไปไง
มึง มึงเลือดเท่าไหร่ มึงเลือดเหลือเท่าไหร่
น้อย
เท่าไหร่
เออสีส้ม
สีส้มแล้วมันเท่าไหร่ล่ะเพื่อน มัน มันมีบอกอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อยี่สิบห้า
ชี้อ่ะ มึงไปเพิ่มเลือดดีกว่านะ
ยังไงอะ
ชี้แม่งใส่ยากจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย เอ้ยแป๊บนึงไอ้เจ๋ง ใส่วางนี่ก่อน เนี่ยมึง มึง มึงซื้อมาใช่ไหม กลับไปก่อน
อืม
ไอ้เจ๋งกลับมาก่อน ตามกูมากลับมาก่อน
ฮะเอ๊ะหันไม่ได้วะ
ฮะ
ทำไมมันหันไม่ได้วะ
เอ้ยไอไอรถเข็นนี่วางไว้ก่อน เดินตามกูมา
เอ้า ยังไง
มา มึงมาเนี่ย มึงเห็นนี่ไหม ไอ ไอเคี้ยเนี่ยที่เป็นรูปตัวบวกอ่ะ มึงเอามาใช้เลย
อืม
มันเป็นไอตัวเพิ่มเลือดไว้เพื่อน มึงซื้อมาไม่ใช่เหรอ
มันทำไงอะ
มึงก็กดก่อน
กด E เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อเลือดหนึ่งร้อยแล้ว
โอเค นี่เราต้องเอาไม้ตะบองไปด้วยเว้ย
มันไปตีมัน
ใช่ใช่ใช่ไปตีมัน แต่กูว่าสำหรับกูนี่มันไร้ประโยชน์มาก
คิว คิวเอามาขายเลยไหมไอเนี้ยไอเนี้ยเอามาขายดิ
มันขายไม่ได้เว้ยมันมันขายไม่ได้ กูเคยขายแล้วครั้งหนึ่ง
ทำไมอะ
ไม่รู้ มันเราซื้อมาแล้วมันขายไม่ได้อะประมาณนั้น เดี๋ยวกูลองเปิดประตูไปดูก่อน
ไม่หมายถึงว่าไอ หมายถึงไอรถเข็นเนี่ยในรถเข็นเนี่ย
อ๋อในรถเข็นเหรอ ขายได้แต่ว่าอย่าเพิ่งขายดีกว่าเงินมันมันขายไม่ได้เว้ย เจ๊งเดินตามมา
ระวังนะคิว ฮะชนอะไรอะ เอ้า
เนี่ยไอสัตว์มึงชนเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียเงิน
ยกเลยถ้างั้นเดี๋ยวหาให้
เดินตามมา ถ้าได้ยินเสียงฝีเท้าอ่ะให้มึงนั่งลงนะ
ไม่ได้ยินเลยเลย
ถ้าได้ยินนะ เอ้ยเอ้ยมึงอยู่นิ่งๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิด
ทำไมมันหันไปไม่ได้เลย
มันติดหรือเปล่า หันดิ
ไม่ได้ละ
เออ หืมอะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้ยเอ้ยของของของดีเนี่ย แจกันอยู่ เชี่ยเท้า นั่งลง มันตีกูอะเฮ้ย แต่ว่ากูไม่เจ็บเลยว่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปแล้วมั้ง เฮ้ย นั่งลงจริงๆเออ
นั่ง
ทำไมกูยังได้ยินเสียงอยู่นะนิดนึง เชี่ยมันยังอยู่
อืม
อะไรวะ เมื่อไหร่จะไปวะไอ้เหี้ย กูวางอันนี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย เจกันหยกเนี่ย
โอ้ตีเจ็บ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 
นั่งอยู่เฉยๆ อย่าขยับ ปล่อย ปล่อยรถก่อน อย่าขยับ นั่งอยู่เฉยๆ
ยังได้ยินเสียงเท้าอยู่
เออ มัน มันเดินไปแล้ว กูเห็น เฮ้ย กว่าจะไปเนาะอีนี่
ลุกได้แล้วยัง ลุกได้ยัง
ลุกได้แล้ว ลุกได้แล้ว ของดีว่ะ ของดีว่ะ
อะไร
เฮ้ย มันมา
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นั่งลง นั่งลง
โอ้ตาย
ชิบหายแล้วเพื่อนกู ไม่เป็นไร กูชุบชีวิตมึงได้เว้ย ตอนนี้มึงเห็นมุมมองกูอยู่ใช่ไหม
ไม่เห็น
อ้าว
อ๋อเห็นแล้ว
ไปละ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไปได้แล้วนะ จะพาเพื่อนกูไปด้วยเนี่ย โอ้ ไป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  เออ
เล่นยากค่ะอยากเล่นหลังตายแล้ว
เออ อย่าเพิ่งเพื่อน เล่น เล่นนี้กับกูก่อน มัน มันไม่ยากหรอก ถ้าเรารู้จักวิธีการหลบอะ
ถึงเวลห้าก็พอนะเพื่อน
โห อีกนานเลยนะไม่รู้ฮะ มึงพามึงไปรักษาก่อน เอ้ย แม่ง อยู่ไหนแล้ววะ กูต้องพามึงกลับไป
ถ้ามึงตายกูต้องเล่นอัลฟากับกู
อ่าก็ได้แต่ว่ากูต้องทำคลิปให้คนดูดูนะเพื่อน เออ
โอเค เอาทำคลิปอัลฟามึงดิ
ก็ได้ โอเคมา
ในนี้มันเข้ามาได้ไหมในนี้มันเข้ามาได้ไหม
มึงอยู่ไหนวะ
อืม
อ้าวไอ้เหี้ยกูทิ้งมึงไว้ตรงนู้นนี่วะ ชิบหายแล้วไงล่ะโอ้ยบักเจ๋งเอ้ย เผลอทิ้งมึงไว้ว่ะโทษทีเพื่อน กูโยนมันเข้าไป เชี่ยเชี่ยเชี่ย อ่ะรอก่อนรอแป๊บนึง เห็นไหมมันไปช่วยมึงอะ
โอ้ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจ๋ง ไปเลยมึงอะไอ้เหี้ยเอ้ย
ในเนี้ย นี่ไหมไม้กระบอง
มันปัดไม้กระบองได้เว้ย มึงมึงไปเลยมึงอะไปมึงอะนำหน้าเลยมึงเอารถนำหน้าเลยมึงเจอเสียงฝีเท้าตับตับตับนี่มึง รีบรีบรีบซีเลยนะ ไปไปไปตรงไปดิ
ได้ยินเสียงฝีเท้า
กูไม่เห็นได้ยินเลย
คิวเหรอ
ไม่เห็นได้ยินเลย
อ้าว อยู่ไหน
กูอยู่นี่เดินมาแล้วเนี่ย
รถหาย
มา
อยากจะบอก
ตามมาตามมา
ใจ
เชี่ยมันมา
รถเป็นไร
มันมามันมา มันอยู่นี่ไอ้เหี้ยโอ้โหยเริ่มมาก็เจอไอ้เหี้ยนี่เลยหุ่นไล่กานักตี ตีฉิงตีฉาบ นี่เอามังกรหยกไปก่อน นี่ถ้วยหยก สองพันนะเพื่อนไปตามกูมา มันยังอีกอันนึง
เออชน
เฮ้ยอย่าตีดิวะไอ้เจ๋ง นี่เราจะเข้าไปในประตูนี้
ตีเลยไม่ได้ตี
ไหนไหนไหนมีอะไรเอ่ย อีกห้องนึงมีป่ะ สามพันเชี่ย แซบเลยอย่างงี้ หึเชี่ยเสียงนั่ง เชี่ยมันฆ่ากู กูยังไม่ตาย กูกำลังจะตายฮะไป ไปไปนี่นี่ โอเคมันไปแล้ว เฮ้ยอย่าไปตามมันดิ มาเนี่ยมาทางนี้เนี่ย ของดีเต็มเลยเนี่ย อุ้ย ถ้วยหยกถ้วยหยกถ้วยหยก
ฮะ
อืม มีแต่แก้วเว้ย อันนี้พันหนึ่ง
หมอบเลย
สมุดพันหนึ่ง กี่บาทแล้ววะดูดิ
เก้าพัน
ฮะเก้าพันอู้ยเฮียเกือบหมื่นแล้ว ไหนดูหน่อยดิอันไหน ดีบ้าง เฮ้ยมีข้างบนเหรออะไรวะกีตาร์ เชี่ย แบนโจวะเนี่ย
เก้าพัน เฮ้ยทำไมมันวางไม่ติดก็ยังเก้าพันอยู่
กี่บาทละ เก้าพันอะไรหมื่นสี่แล้วเนี่ย
เอาเหรอ
กลับกลับกลับปะ
เอาเอา
มันติดมันติดมันติด เร็ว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 เลี้ยวไปเลี้ยวไป
เออว่าแต่ กูจำทางไม่ได้ว่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้กูจำได้
เอ้าเอ้า โอ้ยชนประตูอีกกิ้ว
กี่บาทเนี่ย กูผลักให้
ยังหมื่นสี่อยู่
ชิมันมาวะนั่งลง ปล่อยแล้วก็นั่งลง มันอยู่ไหนวะ มันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้เจ๋งมันไม่อยู่เพื่อนลุกขึ้นได้แล้ว
ลืมลืมแป๊บนึง
มึงอะไรเนี่ยมึงนั่งชิวเลยนะไป มานี่เลย
คือแบบนั่งขี้ เอ้ยอะไรวะเนี่ย
อย่าชนดิวะ มานี่มานี่ ชิมันมา ชิมันอยู่กับกูโอ้ยกูต้องตายแน่ๆกูตายแล้ว
โอเคเล่นหลางตาย เอ้ยกูจะตายเหมือนกัน
เออไอ้เจ๋งมึงก็นั่งลงดิ
นั่งอยู่เนี่ย
โอเค ดูดิมันไปยัง
ไปไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่นี่นั่งลงก่อน
อืม
หนีมึงมึงหนี หนีขายของหนีไปขายของเราจะผ่านเว้ย
เดี๋ยวแป๊บ อะไรวะเนี่ย
มึงก็เดินไปขายของดิ มึงไม่ต้องย่อแล้วมึงเดินเลย เฮ้ยมันเนาะมันมามึงย่อ มันมาหลังย่อเลย
เฮ้ย
ชิบหายเลยเพื่อนกูปล่อยดิ นั่งลง รอฟังเสียงก่อนเผื่อแม่งไปแล้ว
เอ้ย ฮะ
ฮะ
คิว
ติดบั๊กว่ะ
อ่ะมันติดกำแพง มันติดกำแพง
เออมึงรีบหนีไปขายของ
เออว่าแต่ไปทางไหนวะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เฮ้ยไม่ใช่ กลับไปเลย อีบักนี่ มันติดบั๊กเนี่ย
ทางไหนอีก
เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ตรงไปตรงไป
ไหน
ไม่ใช่เลี้ยวดิเลี้ยวขวาเลี้ยวขวามึงกลับไปเลี้ยวขวาเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปตรงไป เฮ้ยไม่ใช่ว่ะกลับก่อนกลับก่อน ตรงไปตรงไปเลี้ยวเลี้ยวขวาดิ เออตรงไป เฮ้ยนั่ง เอ้าเฮ้ยมึงไปตีซ้ำ
ฮะ
วิ่งไปตีซ้ำโอ้ เว้ยวิ่งไปตีซ้ำเร็ว โอ้
เอ้าเอ้า
มันอุตส่าห์ล้มให้มึงแล้วอ่ะเพื่อน
ยังไงวะ ตีไม่เป็น
มึงก็จับแล้วมึงก็
ไปไงต่อ
มึงอ่ามึงกลับไป กลับไปที่เดิมดิ
ยังอยู่
ข้างหลังมึงอะ
โอ้ย
เรียบร้อยแน่เพื่อนกู เลือดมึงเหลือเท่าไหร่วะ
อ๋อ ศูนย์
อ้าวเชี่ยเพื่อนกูตาย เออสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย